สวัสดีครับผู้กองทำเกษตรมาอีกแล้วครับวันนี้พามาดูประโยชน์ของเปลือกไข่นะครับที่ เราใช้ ทอดอยู่ในครัวเรือนเรานะครับเปลือกไข่นะครับมีประโยชน์อย่างมากนะครับในการที่จะทำให้ต้นไม้เราเจริญเติบโตเจริญเติบโตได้ได้งอกงามนะครับเปลือกไข่ไม่ว่าจะเป็น ไข่เป็ดหรือว่าไข่ไก่นะครับเพราะนั้นคนส่วนใหญ่แล้วก็จะนำเปลือกไข่เนี่ยหลังจากที่เราใช้งานเสร็จแล้วนะครับทอดไข่เรียบร้อยหรือทำกิจกรรมเกี่ยวกับไข่เรียบร้อยก็จะเอาไปทิ้งนะครับโดยไม่เห็นว่าคุณค่าของเปลือกไข่นั้น มีค่อนข้างสูงนะครับสามารถบำรุงต้นไม้ให้งอกงามได้นะครับ บางท่าน เอาไปใส่ในจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือเอาไปใส่น้ำหมักต่างๆก็เอาเปลือกไข่เนี่ยลงไปด้วยนะครับเพราะว่ามันมันมันมีประโยชน์นะครับมีประโยชน์นะครับถ้าเราบดให้มันละเอียดนะครับให้มันละเอียดมันก็สามารถที่จะบำรุงต้นไม้ของเราได้เช่นกันนะครับใช้ได้นะครับทั้งเปลือกไข่ไก่และไข่เป็ดนะครับอันนี้ผม เก็บไว้ในครัวเรือนของผมนะครับประมาณสัก สัปดาห์หนึ่งก็จะได้ประมาณนี้ครับเนี่ยสัปดาห์หนึ่งนะครับไข่เป็ดไข่ไก่ก็ได้จากสวนนะครับไม่ได้ไปซื้อเขานะครับ เราก็ทำอยู่ในสวนเรา แล้วก็ก็กินอยู่ในสวนเรานะครับเนี่ยไข่เป็ดไข่ไก่เนี่ยบ้านเราเองนะครับทำเองนะครับเวลาที่เราอยู่ในครัวเรือนเราก็หากระปุกเนี่ยไป ไปไว้สำหรับให้เด็กๆนะครับเวลาลูกๆเขา จะทอดไข่เจียวไข่นะครับเขาจะได้ไม่ต้องทิ้งเปลือกไข่ลงใน ถังขยะนะครับก็นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ลักษณะนี้ได้นะครับ การทำนะครับในการที่จะนำเปลือกไข่ไปบำรุงต้นไม้ก็ง่ายนิดเดียวนะครับ อ่าก็คือแค่ทำให้เปลือกไข่นั้นมันละเอียดนะครับด้วยการบดนะครับจะใส่เครื่องปั่นก็ได้นะครับหรือจะโขกเอาก็ได้นะครับแต่ผม ใช้วิธีแบบบ้านๆนะครับก็คือใช้การตำเอานะครับตาม การโขกเอานะครับง่ายๆนะครับ มาดูวิธีการทำนะครับก็เอาเปลือกไข่ใส่ในหรือบางคนเอามือขยี้ก็ได้นะครับผมว่ามือขยี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่มันไม่ค่อยละเอียดมากนะครับ เอาโขกกันนะครับ ขออนุญาตตำข้างล่างนะครับ เนี่ยแป๊บเดียวนะครับเนี่ย บดไปแล้วนะครับแป๊บเดียว ง่ายๆนะครับเปลือกไข่เนี่ยก็เก็บเก็บไว้นะครับมีประโยชน์นะครับ เอาไปใส่ในน้ำหมักก็เกิดประโยชน์นะครับเอาไป ใส่ต้นไม้ก็มีประโยชน์นะครับ ตามพอให้หยาบๆก่อนนะครับให้มันแตกก่อนนะครับ เพื่อให้มันได้จำนวนเยอะๆนะครับในครก บำรุงต้นไม้นะครับโดยเฉพาะไม้ในกระถางนะครับก็สามารถใช้เปลือกไข่นี้ได้นะครับ ไม่ต้องไปซื้อ ปุ๋ยให้มันเปลืองตังค์นะครับ จุลินทรีย์ไข่เน่าเปลือกไข่ใช้ได้หมดนะครับ ในกระปุก ในกระปุกใส่เปลือกไข่นะครับ ขนาดที่เรา นำเปลือกไข่ออกนะครับก็มีกลิ่นคล้ายๆกลิ่นหมัก ต่อไปเราก็ตำนะครับขออนุญาตตำข้างล่างแล้วกันนะครับ จะได้ง่ายหน่อย เริ่มมีหนอนแล้วนะครับเนี่ย เอาไว้ไม่กี่วันเองนะครับเนี่ย เริ่มมีหนอนอยู่บ้านกินไข่ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่า ไข่เราไม่ได้ซื้อนะครับ กลิ่นนี่คล้ายๆกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับจุลินทรีย์ไข่เน่านะครับ เปลือกไข่เก่านะครับที่เราเก็บไว้นะครับมันจะกลิ่นคล้ายๆกันเลยนะครับ ตำไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะแหลกละเอียดนะครับเนี่ยกลิ่นนี่ใช้ได้เลยนะครับเหมือนจุลินทรีย์ไข่เน่าเลยนะครับตอนนี้ นี่ครับตำ ไปเรื่อยๆนะครับให้มันแตกนะครับ บางท่านไม่ตำก็ได้นะครับเอามือ ขยี้ขยี้ให้มันแตกก็ได้นะครับถ้าเรามีน้อยครับเราไม่มีขนาด ถังหนึ่งนะครับเมื่อกี้เนี่ย ได้แค่นี้เองนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ เรียบร้อยนะครับแค่นี้พอนะครับ จากนั้นก็เท ใส่ในกระมังนะครับ นี่นะครับเปลือกไข่นะครับที่ เราบดให้ละเอียดเรียบร้อยนะครับเนี่ย หนึ่ง หนึ่งถังเมื่อกี้นะครับหนึ่งกระปุกเมื่อกี้เราได้อยู่แค่นี้เองนะครับเพราะนั้น ต้นไม้ที่เหมาะกับการที่จะนำเปลือกไข่ไปใส่ก็ น่าจะเป็นไม้กระถางนะครับเพราะนั้นถ้าอยู่ในพื้นที่ ตามพื้นดินต่างๆก็ อาจจะต้องใช้เยอะหน่อยนะครับแต่เพื่อให้เป็นการ ประหยัดและเหมาะสมกับพื้นที่นะครับเราก็นำไปใส่ในในต้นไม้ที่เป็นไม้ ไม้ประดับหรือว่าไม้ผลที่อยู่ในกระถางนะครับ หรือไม้กินได้นะครับที่อยู่ในกระถางนะครับจะก็จะเหมาะกว่านะครับ ต่อไปผมจะ พาไปดูวิธีการนำไปใส่ในต้นไม้นะครับสำหรับ เปลือกไข่นะครับที่ที่มันมีประโยชน์นะครับ เราจะนำมาใส่กับต้น มะละกอนะครับ เรามานำมาใส่กับต้นมะละกอนะครับ ที่มันอยู่ในกระถางอยู่แล้วนะครับเนี่ย ต้นมะละกอนะครับเนี่ยลูกกำลังดกนะครับ อันนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับเนี่ย ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ใบไม้แล้วก็ ใบของมะละกอแล้วก็ใส่ไว้ในต้นนะครับ เดี๋ยวมันก็ละลายนะครับ เปื่อยลงไปนะครับ ดูนะครับ วิธีการใส่นะครับ สำหรับการใส่นะครับ ในส่วนของ เปลือกไข่นะครับ เพื่อให้ ไปปรับสภาพดินนะครับ แล้วก็ไปช่วยบำรุงดินของของเปลือกไข่นะครับ แล้วก็โรยๆนะครับโรยๆแค่นี้เองนะครับ ไม่ได้ยากนะครับ โรยให้รอบๆนะครับ เนี่ย ง่ายๆนะครับ เนี่ย โรยให้รอบๆนะครับ เนี่ย นะครับ เสร็จแล้วนะครับหนึ่งต้นนะครับ เนี่ยแค่นี้เองนะครับหนึ่งต้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปต้นที่สองนะครับ โรยไปเลยนะครับเนี่ย โรยให้ทั่วเลยนะครับ เนี่ย ได้สองต้นนะครับ รอบนี้หนึ่งสัปดาห์นะครับ หนึ่งสัปดาห์ที่เรากินไข่ไก่นะครับ เราสามารถที่จะทำปุ๋ยให้ต้นไม้ได้สอง สองต้นนะครับสองกระถางนะครับ เพราะนั้น เรากินไข่ทุกวันอยู่แล้วนะครับ ทุกสัปดาห์นะครับ เพราะนั้นในสวนของเรานะครับ ที่มีต้นไม้อยู่นะครับ ถ้าเราเก็บเปลือกไข่ไว้เรื่อยๆนะครับ เราก็จะมีปุ๋ยใส่ต้นไม้อยู่ตลอดนะครับ ทุกสัปดาห์หรือว่าทุกสองสัปดาห์ก็ได้นะครับนำมาใส่ ต้นไม้ทีนึงนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นทุกสัปดาห์ก็ได้นะครับ เอาที่เราสะดวกนะครับ หรืออาจจะเป็นทุกครั้งที่เรา ทำอาหารเกี่ยวกับเมนูไข่ก็ได้นะครับ เพราะว่า เราอาจจะเอามาใส่ต้นไม้เลย โดยใช้มือขยี้ขยี้ก็ได้นะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสในเรื่องของขั้นตอนมากนะครับ แต่ผมมีเวลาในช่วงของการทำนานๆทำทีหนึ่งนะครับ ผมก็เลยต้องรวบรวมไว้นะครับ เพื่อให้ง่ายในการปฏิบัตินะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ผู้กองทำเกษตร ขอบคุณครับ สวัสดีครับ